แม้ไม่มีใครรู้แต่เรารู้ รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร ไม่ว่าวันพรุ่งนี้ มันจะเป็นเช่นไร ก็จะไม่เสียใจกับสิ่งที่เราได้ทำ ฟ้าและดินไม่เห็น ไม่เป็นไร ไม่ได้หวังให้ใครจดจำ แม้ยากเย็นแค่ไหน ไม่เคยบ่นสักคำ ไม่มีใครจดจำ แต่เราก็ยังภูมิใจ จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมาจะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่คำฟ้า ถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี ขอเธอทูลศักดิ์ศรี ยิ่งสิ่งใด แม้แต่ลมหายใจก็ยอมพลี โลกยังไม่สิ้นหวัง ถ้ายังมั่นในความดีศรัทธาไม่เคยนายนี้ คนดีไม่มีวันตาย
สวัสดีครับผู้รับชมรับฟัง จ๊ะเอ๋จับฉ่าย ก็คณะเจเลเราก็มีภารกิจหน้าที่ที่ทำทุกปี งานครบรอบวันเกิดหลวงพ่อพระราชพรหมยาน ที่ซอยสายลม เราก็จะมี ทำจับฉ่ายแล้วก็ทอดไข่ ปีนี้มีไข่เพิ่ม ทุกทีก็จะมีแต่จับฉ่าย แล้วก็อย่างอื่นนิดหน่อย เที่ยวนี้เราก็รวมพลกันคณะเจเลเราก็ มีเท่าไหร่ก็ทำเท่านั้น แต่ว่าต้นทุนจริงๆก็คือไทโอเชียน คุณรัตนาชินวตานนท์ คุณท่านก็ออกทุกอย่าง เราจะช่วยออกก็ไม่ยอมเขาก็เป็นเจ้าภาพหลัก ส่วนเราก็ขอให้เขาเป็นทุกปี เราก็จะโมทนาบุญเขาเราก็จะไปทำงาน ไปช่วยตักช่วยแจกช่วยต้มช่วยทอด ก็ปีนี้เขาให้เต็นท์ไปด้วยเดี๋ยวพรุ่งนี้ดูนะครับมีเต็นท์ไทโอเชียน มีจับฉ่ายมีข้าวหุงข้าวครับหม้อหุงข้าวเรานี่ครับ หุงเรียบร้อย หุงเสร็จแล้วใส่ลังแล้วเนี่ยครับข้าว เขาก็เริ่มจะซีนแล้วเนี่ยครับข้าวเราหุงไปประมาณ25 โล ก็ไม่เป็นไรเหลือหรือยังไงก็เดี๋ยวส่งกลับวัดได้ ก็มีโอกาสมานะครับพรุ่งนี้ ครบรอบมรณภาพหลวงพ่อ ครบรอบวันเกิดหลวงพ่อ31 ปี หลวงพ่อพระราชโมยานนะครับ ก็โมทนาร่วมกันนะครับทุกๆท่านมานะครับซอยสายลมพรุ่งนี้เลี้ยงตั้งแต่ 7 โมงเช้า ขอบคุณครับสวัสดีครับผู้ร่วมชมรับฟังครับก็เราเนี่ยคณะเราเนี่ย
เอา
คุณท่านเขาก็เป็นคณะเจเลเขาก็จะช่วยเรื่อง
เข้าใจแล้ว อันนี้นะ ตอบ ร่วมทำบุญต่อจากกฐินทำอะไรต่อพระชำระหนี้สงฆ์ร่วมต่อไปเลย
เขาจะ ไม่นี่ต้องเอาเข้ากองทุนกองเจเล กลับมากองทุน
แล้วแต่เจ๊อะไรแต่ไม่เอาอันนี้
ความดี ขอเธอทูลศักดิ์ศรี ยิ่งสิ่งใด แม้แต่ลมหายใจก็ยอมพลี โลกยังไม่สิ้นหวัง ถ้ายังมั่นในความดีศรัทธาไม่เคยนายนี้ คนดีไม่มี วันตาย